เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ World of Tank นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับเอ่อ เออจริงๆก็เป็นผู้ติดตามอีกคนหนึ่งใน channel เราถูกไหม <laughs> ใช่ครับใช่จำได้จำได้ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาเล่น อ่ะเขากด tier เจ็ดเรากด tier เจ็ดครับผมไปครับผม เมื่อกี้กด tier หกไปนะ เมื่อกี้เล่นมาเกมหนึ่งแล้วกด tier หกไปนี่เออแดกนะครับทำอะไรไม่ได้ <laughs> ยิงใครไม่เข้าเลย แล้วไปเจอ tier แปดนี่โอ้โห มันตายไปครึ่งชีวิตอะแต่สุดท้ายก็ชนะครับผม เออผมจำไม่ได้แล้วว่าเสียงมันควรจะอยู่ขีดนี้หรือขีดนี้ <laughs> เออคือจะบอกว่าคลิปของเราเนี่ยเสียงไม่เท่ากันสักคลิปเลย <laughs> โอเคโอเคโอเค ไม่ได้จดจำอะไรเลย มาครับผมตอนนี้เพื่อนเล่น เค วี สาม นะ เป็น สายกล้ามเนื้อทั้งคู่เลย <laughs> กล้ามเนื้อคืออะไร Heavy Tank แหละ <coughs> เดี๋ยวเข้าไปเล่นในเมืองนะ เราน่าจะเหมาะกับในเมืองมากกว่า ไทเกอร์ตอนนี้ผมได้ top แล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฝีมือรอบนี้อาจจะกากๆหน่อย เออ อาจจะกากจริงอะ รอบนี้อยู่ในห้อง tier แปดนะครับ เดี๋ยวเจเดี๋ยวดูกันว่าเจอ เอช ที อะไร เจอไทเกอร์สองครับผม แล้วก็ เอาแค่ไทเกอร์สองก็ผวาแล้ว เขาไปอยู่ฝั่งนู้นกันอะ โอเคไทเกอร์ครับผม oh my god มีไทเกอร์สองกับไทเกอร์หนึ่งนะ แล้วก็ อีกคันหนึ่งอยู่บนภูเขานู่น เดี๋ยวผมอะเล่นฝั่งนี้ โอ้ยโดนว่ะ มาถึงรางก็ไปเลย ได้ไหมเนี่ย ยิงแล้วถอยนะ ถอยยาว หันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ ยิงด้านหน้าไม่เข้าเลยครับผม เฮ้ย โอ้โห ครึ่งหลอด ซ่อมมา ยิงไม่เข้าเลยไหม ยิงตีตะขาบช่วยเพื่อน ไปโกย โกยโกยเออสามร้อยเจ็บนะเว้ย มันเจ็บนะเนี่ย ยิงก็ไม่เข้า แถมเจ็บอีก เออ เอาไป จาร์จแพนเทอร์ โอ้โห แม่งโคตร มาตายอะไรกันตรงนี้ กระสุนเจาะเกาะไม่ได้ เยี่ยม เยี่ยม หลบกันหลบกัน เฮ้ย นี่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  กล้าดียังไงมาอย่างนี้คนเดียวกับพยัคฆ์แห่งเยอรมัน โอ้โห ไม่ตาย โอเค เพื่อนช่วย สุดยอด ขอบคุณครับ เออ รอดไป ตอนนี้เหลือยาร์ดแพนเทอร์นะครับ เพื่อนน่าจะเก็บไป หรือว่า เฮ้ย จะล้าสักหน่อย แหม่ <coughs> โอ้ย เมื่อกี้ไอก็นึกขึ้นได้เออช่วงนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ อยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เอาละครับก็มาอยู่กันในอีกเกมหนึ่งเป็นเกมที่สองของเรานะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องเอ่อ ห้อง tier เจ็ดนะครับแล้วก็มากับสายกล้ามเนื้ออีกแล้วก็คือ Heavy Tank นั่นเองต่อไปนี้เราจะเรียกว่าสายกล้ามเนื้อนะครับ <laughs> เอาหมุนกล้องผิดด้านนะเนี่ยเออไม่เป็นไรทนเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน นะครับปกติผมจะกลับด้านเล่นนะครับเพราะว่า ถ้าเล่นแนวเนี้ยท่านผู้ชมอาจจะสังอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะสังเกตไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าผมเล่นมุมนี้มันจะ มือผมจะบังลำโพงโทรศัพท์ของผมเองแต่ว่าช่างมันเถอะ รอบนี้ขอปรับกราฟิกสูงๆหน่อยแล้วกันนะครับมา เชยชมหน่อยเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีหมอกนะ เล่นเมืองอีกแล้ว มากันสองคนอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรนะเนี่ย ที วี สามอย่างเงี้ยเหรอไทเกอร์หนึ่งนะครับแล้วก็อะไรอีกคันหนึ่งปะอีกคันหนึ่งไม่รู้อ่ะ บางทีผมก็จำชนิดกับชื่อรถถังไม่ได้นะ นั่นไง ที ยี่สิบเก้า ที ยี่สิบเก้าเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกันนี่ดีกว่า Sentinel เขากำลังขึ้นในตรงนั้นอะ ไอ้บันไดอะ ไม่กด อันตราย สองร้อยเก้า damage เฮ้ย jump scare ชัฟฟี่ หนึ่งดอกไป หันหลังกลับเร็ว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 ไปฝั่งนู้นดีกว่าน่าจะ work กว่า อยู่ฝั่งนี้โดนกดครับผมโดนกดสองทางด้วยหลบยาก เพื่อนแตกเพื่อนปะใช่เพื่อน หมายถึงเพื่อนในทีมอ่ะ <laughs> บอกได้ สวย โอ้ โหเดือดโคตรเยอะเฮ้ยไทเกอร์ เยอะว่ะ ท่านผู้ชมเยอะมาก โอ้ผมจะรอดยังไงเนี่ยฮัลโหล สวัสดี สวัสดีเพื่อน ขอเก็บมึงก่อนไปแล้วกัน ลำนี้ด้วยเอ้ยไม่ใช่ลำ แตกเอาไม่แตกโอ้โหโดนตีนตะขาบเวรกรรมจริงๆเลย แม่ ไม่รอดนะผม โอเคเดี๋ยวไปดู เพื่อนก่อนแล้วกัน โอ้ my god เดือดมากในเมืองเดือดจัด มาแล้ว ยังไงดีคอมเมต ยัดหนึ่งดอก หนึ่งร้อยสามสิบห้า damage ครับผม ไทเกอร์ไม่สนหลังเลย ไทเกอร์จะเอาเพื่อนให้ได้ครับผม จะตายแล้วเร็วโหลดกระสุนได้แน่นอน เรียบร้อยครับผม ไปดูแนวอื่นกันบ้าง ไทเกอร์หนึ่ง อ่ะอ้าวหมดก่อน อ๋อ cap หนึ่งพันก่อน ลืมไปมันเป็นด่าน cap นี่ ใช่ไหม โอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับเอ่อเกมที่สองเดี๋ยวไปต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเราอัดน้อยเกินไปเนาะ ไป เอาเลยครับก็มาอยู่กันในเกมที่สามของคลิปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้อง tier หกนะครับ ก็รอบนี้เพื่อนเล่น เค วี สอง นะครับ ลูกฮีอีกแล้ว <laughs> พลังแห่งสตาลิเนียมนะครับ พลังแห่งกระสุนปลุกเสกแห่งสตาลินอะไรก็ว่าไป รอบนี้มากับเอ่อ Hellcat นะครับ แมวนรกนั่นเอง รถแว้น top แล้วนะครับคันนี้ แหมรู้สึกดีจริงๆเลยเวลาเล่น top เล่นรถ top เนี่ย จริงไหม ไปครับผมแว้นได้ ขึ้นบนนี่หน่อย เดี๋ยวนะดูดีกว่าว่าเพื่อนไปทางไหนจะได้ซับถูกนะครับ มีเพื่อนบางส่วนมาทางนี้กับบางส่วนไปทางนู้นโอเค เพื่อนหยุดอย่างนี้แสดงว่าเพื่อนเห็นนะครับ แสดงว่ายิงได้ใช่ไหม หามุมที่ยิงได้ทีเถอะ อีนี่ อีนางนี่ เออ เจอ เค วี สอง ครับผม เค วี สอง มองไม่เห็นด้วย เอาซ่อมไปแล้ว สักครู่เด้อสักครู่สักครู่สักครู่ ด่านนี้ผมไม่ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะมัน มุมเยอะ แว้นมาข้างหลัง เอาเลยครับ เค วี สอง หนึ่งคันกับอะไรเอ่ย เอา เค วี สอง เค วี สอง เค วี สอง เอาใช้ skill ไปเลยครับผมใช้เขาเรียกว่าอะไรวะยุทธยุทธปัจจัยใช่ไหม ยิงไปอีกหนึ่งดอกเหลือห้าสิบ เอช พี ครับผมโอ้โหตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มันจะพังเมื่อเอ้าโหลดไม่ทันโหลดไม่ทันครับผม ไม่ก็ซ่อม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  เค วี สอง จัดไป ใช้สมาธินิดนึงครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งสังเกต ผมเพิ่งสังเกตว่าทีมผมหายไปหวบๆไม่กอด แป๊บนึงนะ ผมว่าผมเจอว่ะคันอะไรเนาะเอ้ย Panzer โฟร์ จี หลุดมาได้ยังไงเนี่ย tier ห้าอย่างนั้นเหรอฮะ tier ห้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> ยิงไม่โดนเวรกรรมเว้ย อ้า กูสามาอย่างดี กูสามาอย่างดียิงเข้านะเนี่ยยิงเข้านะเนี่ย ยิงเข้านะเนี่ยแต่ผมก็เจโอ้โห เค วี หนึ่ง เอส ถอยได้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  โอ้ผม ยิงเว้ย เอ้ยแลกกัน แหมนี่แหละนี่แหละต้องการแบบนี้แหละ <laughs> ช็อตเท่ๆแบบนี้แหละ เอ้ยแพ้ไปนะครับโอเคไม่เป็นไรเกมนี้มันก็ต้องมีแพ้มีชนะกันบ้าง <coughs> โอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้แหมไม่คิดเลยว่าจะมีช็อตแลกกระสุนกันด้วยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนใครชอบกดไลค์ติดตามต่อ subscribe กันด้วยคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรหรือเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye ครับผม